สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องสักกี้สควอตในเกม Digimon World Re:Digitize นะครับ อ่า เกมนี้อยู่บนเครื่อง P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  S P P นะ อ่า อยู่ใน Emulator P P S P P เป็นมันเป็นเกมของ พี เอส พี อะไรประมาณนั้น อ่าครับ มันเปรียบเสมือนเป็นเกม Digimon ที่มันรีเมคแล้วครับ อ่า เป็นภาคใหม่ๆนะครับ นี่ครับผมก็จะมาแนะนำระบบเกมหน่อยๆครับ อ่ะ เกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบเกมนี้มันเก่าเกินนะ เกมนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ น่าเล่นนะครับ ภาพก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ อ่า กดที่สามเหลี่ยมนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีครับ item price นี่ก็เหมือนเดิมครับ เป็นการอารมณ์อร่วยครับ ทำให้มันมีค่าความสุขเพิ่มขึ้นนะ แต่ลดค่าวินัยลง นี่ครับ scold คือการดูนะ เพิ่มค่าวินัยครับ แต่จะลดค่า happiness ลงครับ ค่าความสุข นี่บอกให้นอนนะ แต่ว่าบอกให้นอนเฉพาะตอนที่มันง่วงเท่านั้นครับ อ่ะ ดิจิไว้ครับ ก็จะมีครับ partner info ครับ อ่ะ ข้อมูลของเราเองครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ก็เป็น skill นะครับ skill ของ น่าจะเป็น skill ของดิจิมอนนะครับ อ่ะ มี skill อะไรบ้างเอ่ย เรายังใช้ไม่ได้นะเนี่ย นี่ก็เป็น Fire Breeze นะครับ เป็นลมหายใจไฟนะ มีแค่ skill เดียวครับที่ใช้ได้ตอนนี้ Accessory เหรอ เรายังไม่มี Accessory ให้มันนะตอนนี้ อ่า มีระบบ Accessory ด้วยนะครับ อ่ะ Digi Memory ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นระบบอะไรนะ อ่ะ Digimon Info นี่คือร่างที่เราเคยพัฒนาแล้วครับ อ่ะ ร่าง Fresh นี่คือร่างแรกเกิดเลยนะ อ่ะ โบตามอน โคโรมอน แล้วก็อากุมอน ร่างแชมเปี้ยนนี่ ก็น่าจะมีนี่ครับ เกรมอนของเราครับ อ่ะ Player อ่า Tamer Info อ่า เป็นของเราเองครับ อ่ะ ข้อมูลของเราเองนะ Title ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ Digimon Tamer อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มี World Map ด้วยนะครับ อ่ะ นี่คือระบบ Save and Load นะครับ ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ อ่ะ มี partner เป็นของ Digimon เราเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปฝึกนะ ระบบฝึกก็มีนะครับ item ครับ item ก็มีประมาณนี้ครับ อ่า ก็เหมือนกับภาคแรกเลยนะ มีระบบ item มีอะไรเนี่ย ก็คล้ายๆภาคแรกเลยครับ เหมือนกับ เหมือนเปรียบเสมือนรีเมคเลยครับ นี่ครับ โรงจิมอยู่นี่ครับ ทีนี้เราสามารถพามาฝึกได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีสูตรอะไรนะว่าไอ้กลายเป็นเกมอนนะผมยังผมแค่ฝึกมั่วๆไปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องฝึกไงให้มันกลายเป็นเกมอนนะครับ อ่า training ครับ จะเพิ่ม defense นะครับ รับหมัดครับ พอหิวแล้วครับอ่ะดิมอนเราหิวแล้วก็ให้กินเหมือนเดิมครับอ่ะ มีเนื้อครับ ก็จะโยนแบบนี้ครับ โหกินเยอะอยู่อ่ะ อ่ะ ให้กินไม่เทกันแล้วกันครับอ่ะ ชิ้นสุดท้าย โอ้โหยังไม่พอเลยวะ กินเยอะจัด อ่าค่าความสุขเลยเริ่มมาแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้มันเป็น stop it here เพิ่มค่าอะไรเนี่ย offensive เหรออ่าลองดูครับ อืม ลองไปดูตรงอื่นบ้างครับ ตรงนี้มันเป็น เพิ่มค่าสมองค่าความฉลาด นี่เพิ่มค่า offensive ตรงนี้ครับอ่ะ กดทันนะ นี่ โอ้โหเพิ่มมาเก้า เยอะอยู่นะครับ ทันอยู่อ่าสวย เพิ่มไปเรื่อยๆครับ อ่าแตกครับ เพิ่มมาสองร้อยนะตอนนี้ค่า offensive ของเรา อ่าก็จะเป็นประมาณนี้แต้ม สองร้อยร้อยกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นฐานระเบิดเนี่ยมันเพิ่มอะไรวะ เพิ่ม max เอช พี แล้วก็เพิ่ม defense นะอ่ะลองดูครับ ให้ดิจิมอนเราเลือกว่าตรงไหนนะ อืมได้อยู่ อ๋อปวดอึแล้วอ่ะ แล้วก็หิวด้วย ก็ต้องพาไปอึอีกแล้วครับตรงนี้เลยนะ ใจเย็นใจเย็นโอ้โหทั้งง่วงทั้งอึโอ้โห ครบเลย อ่า เราต้องให้กินอีกนะครับ โหกินเยอะว่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาเนื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรครับ มันมีเนื้อใหม่ที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเอาให้ครับ แยมนอนก่อน อ่าโอเคแล้วตอนนี้ นี้เราเราก็ให้มันนอนนะครับ อ่ะกดสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับ sleep
お疲れ様。
ก็ประมาณนี้ครับก็ดิจิมอนเราก็จะนอนนะครับ อ่ะแล้วก็พร้อมกับเซฟเกมได้ด้วยนะครับ แบบนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ดิจิมอนเราก็โอเคนะ แต่เวลายังไม่ข้ามเลยอะ ตอนนี้เป็นบ้านของจีจิมอนหรือเปล่า อ่า บ้านดิจิมอนนะ ก็เหมือนภาคแรกก็จะมีบ้านของจิจิมอนอยู่นะครับ แต่นี่มันเป็นประมาณเป็นเมืองใหญ่เลยนะ เป็นเมืองที่มัน ดูแบบ <laughs> ไฮเทคกว่านะครับ โอ้โห อือแล้วเหรอ โอ้โห มี Portable Potty นะ แต่ว่าผมไม่อยากลองว่ามันแพงนะ ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเลยอะ เอาไปครับ ไป เออ รอบที่สองแล้ว ค่า Offensive ก็เป็นสองร้อยนะ อ่า อยากเพิ่มค่า Defense ก็ค่า Speed จังอ่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเอาเนื้อก่อนนะครับ เอาเนื้อฟรีประจำวันนะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวหรือเปล่า น่าอยู่ตรงนี้นะ อ่า เนื้อฟรีจำวันประจำวัน ถ้าเราหลงทางก็กดนี้ครับ สามเหลี่ยมครับ อ่า แล้วก็ไปที่ จี จี ไว้ครับ อ่า ก็จะมีแมปนะ เลื่อนลงมากดลงมาครับ นี่ครับ World Map ตรงนี้ครับ ล็อก แล้วก็ World Map อ่ะ Find City อ่า นี่ครับ จะมีแมปบอกนะ แต่อาจจะไม่สะดวกใช้เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็สามารถดูตรงนี้นะ แต่มันเป็นแมปเล็กนะครับ อ่ะ ข้างล่างครับ ล่างซ้ายนะ อ๋อเนี่ย โห ไม่ต้องกดไปดูก็ได้เนี่ย อ่ะ กด R ครับ อ่ะ กดที่สามเหลี่ยมก็กด R นะ นี่ครับ ก็จะขึ้น World Map เลยนะครับ อ่ะ โอ้ โหสอนผิดแล้ว อ่า ได้เนื้อมาห้าชิ้นนะ อ่า มารับที่นี่ครับ โอ้ ได้มา ไม่ได้มีห้าชิ้นนะ จากโครมอนตรงนี้ครับ อ่ะ นี่ครับ จากโครมอนตรงนี้นะ มิดฟิลด์ครับ มันก็จะบอกไว้เลย ตรงนี้มี อากุมอนตัวสีดำเหรอ แบ็คอากุมอนเหรอ มันเพิ่มดิจิมอนใหม่ๆมาเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับเข้ามาเข้าโรงจิมต่อเหมือนเดิมดีกว่าอ่ะ ผมว่าจะพามาฝึกหน่อยครับเพิ่มค่า Defense นะ Max เอช พี ตรงเนี้ย เพิ่ม speed แล้วก็ Max เอช พี อ่ะเพิ่ม Defense ก่อนครับ อ่ะข้ามได้นะสามกดข้ามได้ครับ โหเพิ่มน้อยจังอ่ะ มาตรงนี้แทน Offensive เพิ่มไปแล้ว Defense ก็ Brain อ่ะ อืมเนี้ย หิวต้องให้กินอีกแล้ววะ แอนิเมชันการกินก็ไม่เข้าเท่าไหร่นะภาคนี้มันไม่มีการอ้าปากอะไรนะผมไม่ค่อยชอบนะ มันเหมือนกับโยนแล้วก็ให้มันทะลุตัวไปเลย โยนมันเป็นเหมือนพลังอะไรมากกว่านะโยนแล้วก็หายไปเลยน่าจะมีการป้อนให้เหมือนกับภาคแรกครับอ่ะมันดูเรียวดีดูสมจริงดีนะ ชกไปนี่ อ่ะได้ครับสองร้อยนะ ต่อไปจะฝึกค่าความเร็วดีกว่าอ่ะตรงไหนมั่งวะ ตรงนี้เน้นความเร็วเป็นหลักนะ ไม่โดนอ๋อหลบให้ดิจิมอนเราหลบนะ นี่ อ่ะน่าจะได้นะ โอ้หิวอีกแล้วว่ะโอ้ให้ให้ฝึกเยอะก็หิวเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย โอ้โหเนื้อจะหมดแล้วแป๊บเดียว เราฝึกค่าบริเวณน่าจะสั่งใช้คำสั่งมันเพิ่มได้นะ แต่เนื้อจะหมดแล้ว โอ้โหยังไม่ครบสองร้อยเลย ต้องใช้เนื้อเยอะเลยครับ โอ้โหขออึละน่าจะจบได้เท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาฝึกใหม่ดีกว่า ก็ต้องพาไปอึเหมือนเดิมนะ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้เดินทะลุตัวเราไปเลย อืม Area Map โคลอสเซียมข้างบนโอ้ข้างบนเราสามารถไปโคลอสเซียมได้นะ Signpost Forest Rail Plains บอกให้ไป Rail Plains เหรอแต่ก็ช่างมันดีกว่าครับอ่ะก็ระบบเกมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าผมก็จะพาไปลองพาไปสู้ดูนะอ่ะเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าเจอใหม่คลิปหน้านะอ่ะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกมันครับอ่าทีมแล้วก็การให้อาหารต่างๆระบบต่างๆนะเกมนี้ก็น่าเล่นอยู่ครับอ่ะไปหามาเล่นกันได้นะเดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามา Discord มาถามได้นะอ่าว่าต้องทำยังไงยังไงครับอ่ะระบบการลงเกมก็ผมก็สอนไปแล้วนะการลงเกม พี พี เอส พี พี หายไปหาในช่องดูของผมได้นะอ่ะส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ